สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะในวิชาสังคมศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง พุทธศาสนสุภาษิต จัดทำโดยคุณครูช่อทิพย์โกมารพิมพ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ แสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามหลักธรรมโอวาทสามในพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนด เรามาดูความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ คือสุภาษิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดำรัสไว้ ซึ่งมีคุณค่าสูงส่ง สามารถใช้ได้ทั้งเป็นแนวทางดำเนินชีวิต เตือนใจ หาคำตอบที่ดีสำหรับปัญหาที่สงสัย หรือแม้แต่เตือนสติให้เกิดปัญญา เข้าใจการแก้ปัญหา และพ้นจากเรื่องเศร้าหมองได้ พุทธศาสนสุภาษิตที่จะได้ศึกษาในระดับชั้นนี้มีสองประการคือ พุทธศาสนสุภาษิตประการที่หนึ่ง ทะทะมาโนปิโยโหติ อ่านว่า ทะทะมาโน ปิโยโหติ แปลว่า ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เรามาดูความหมายของการให้ค่ะ คือการมอบสิ่งของหรือความรู้สึกดีๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน เมื่อผู้รับได้รับแล้วก็จะมีความสุข การให้นั้นไม่จำเป็นที่จะต้องหวังผลตอบแทน เพราะจะได้กลับมาโดยอัตโนมัติ คือความอิ่มเอิบใจ คือความรู้สึกเป็นบุญกุศล เช่นเดียวกับการทำบุญนั่นเองค่ะ ผู้ให้ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด ย่อมแสดงออกถึงความเมตตากรุณาต่อผู้รับ ทำให้ผู้รับเกิดความซาบซึ้งใจ เกิดความรักต่อผู้ให้เสมอ พุทธศาสนสุภาษิตประการที่สอง โมกโชกัลยาณิยาสาธุ อ่านว่า โมกโชกัลยาณิยาสาธุ แปลว่า การเปล่งวาจางามยังประโยชน์ให้สำเร็จ เรามาดูความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตนี้กันค่ะ เปล่งวาจางาม หมายถึงการพูดแต่สิ่งที่ดี อันหมายถึงวาจาที่เป็นวจีสุจริตสี่ประการคือ พูดแต่คำไพเราะอ่อนหวาน พูดแต่คำที่เป็นความจริง พูดแต่คำที่เป็นสารประโยชน์ พูดแต่คำที่ก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคี ก่อนจากกันไป นักเรียนทุกคนอย่าลืมนำพุทธศาสนสุภาษิตทั้งสองประการนี้ ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วพบกับครูได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ